อันนี้เราก็มาไหว้หลวงพ่อสำเร็จนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ทางผ่านค่ะ ทางผ่านเดี๋ยวเรา จะไป ไหว้สิ ไปไหว้เลย นู่นเขามีตารางให้นั่งอ่ะ ไปเลย ไปไหว้ขอพร หลวงพ่อสำเร็จ ขออะไร ขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหรอ เอา3ตัวตรงหรือ6ตัวตรงหรือ2ตัวตรง <laughs> แล้วเขาก็จะมีทองให้อยู่ตรงพระนะคะ อันนี้เรามาครั้งที่2กันแล้วค่ะ เดี๋ยว จบคลิปก่อนนะ เดี๋ยวขอพรแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนครนายกกันต่อ